ชุดนี้นะ เป็นมายากลทายใจที่ว่านักมายากลไม่ได้ทายใจแต่ว่า ครูมีน้องสาวอีกคนหนึ่งเขาชื่ออ้อมเขาเป็นคนที่ทายแม่นมากๆอะไร อย่างเช่น โอบคิดไพ่ให้12ใบเนี่ยยกเว้น A คิดมาในใจ1เลขเลขไหนก็ได้ เลข
ครับเลข9แล้วกันครับ
9นะครับ
ครับ
9อะไรครับมี
9โพธิ์แดงครับ
9โพแดงนะครับ เชื่อไหมว่า คำทำนายที่เขาได้ วางไว้ก็คือ9โพแดง เพราะว่านี่หลักฐานครับ ในกระเป๋าจะมีรูปถ่ายเขานะครับแล้วเขาบอกเขาเลือก9โพแดงครับ ตรวจดูได้ครับกระเป๋าตรวจดูได้หมดเลยครับดูเลยครับ คือไม่มีครับไม่มี ในช่องนี้ก็ไม่มีอะไรซุกซ่อนเลยครับ นี่ก็มีใบทุกอย่างนะครับ
ไม่
มีภาพถ่ายแค่ใบเดียวในกระเป๋าครับ เลือก9โพแดง ตรงไหม
ตรงครับ
น้องสาวกูสวยไหม
สวยครับ ผมโกหกนะครับ